ต้องขอแสดงความยินดีกับ Among Us เลยนะครับ เป็นเกมที่กระแสดีมากๆ แล้วก็ได้รับรางวัล Game Award 2 รางวัลเลยทั้งเกมมือถือยอดเยี่ยม แล้วก็เกม Multiplayer ยอดเยี่ยมด้วยนะครับ ซึ่งในงาน The Game Award เนี่ยก็มีการเปิดตัวเกม Among Us ที่เป็นการอัปเดต patch ใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารับชมฉากใหม่กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในโหมดที่มีชื่อว่า The Airship นั่นเอง
Welcome, recruit. Get yourself acquainted with the layout of the Toppat airship. Enough slacking, go do your tasks. You may need to take a ladder to get to certain areas, or maybe just take a nice shortcut. Quit grouping up. Choose a room to start in after a meeting. Someone keeps trying to sabotage us. Stop their plan. Keep your eyes peeled. We definitely have an imposter here.
อย่างที่เราได้เห็นไปนะครับในตัวอย่าง The Airship นั้นเนี่ยมีการเพิ่มภารกิจของ Crewmate นะครับก็คือมีการเพิ่ม task ใหม่ๆ อย่างเช่น การดึงถุงขยะออกจากถังขยะนะครับ การเช็ดเพชรให้สะอาดนะครับ แล้วก็มีภารกิจอื่นๆ ที่รอให้เราได้สัมผัสกันนะครับ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยมีการเพิ่มระบบของการใส่บันไดเข้ามาครับ หมายความว่าในเกมก็จะมีการเพิ่มการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วของตัว Crewmate แล้วก็ Imposter นะครับที่สามารถสังหารกันบนบันไดได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยทีเดียวถ้าเราจะสังหารคนที่กำลังขึ้นบันไดหรือลงบันไดอยู่นี่ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีฉากของการยืนรอเจ้าเครื่องลอยฟ้านะครับ ที่จะมีการเคลื่อนไปอีกเส้นทางหนึ่งด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีการเพิ่ม choice ในการโหวตห้องได้นะครับ คือปกติเราจะต้องเข้าไปโหวตในห้องห้องเดียวนะครับ แต่ครั้งนี้มีการเพิ่มช่องที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะโหวตอยู่ในห้องไหนได้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ Crewmate เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยยังมีเราก็จะได้เห็นว่ามีการเพิ่มห้อง Engine Room Record แล้วก็ Main Hall นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ทั้ง 3 ห้องเลยว่าเราจะไปโหวตในห้องไหนนั่นเอง ซึ่งเราจะต้องเลือกก่อนที่จะเข้าไปสนทนากับทีมที่จะรวมกันนั่นเอง แน่นอนว่า Imposter ก็จะโผล่มาในเส้นทางนั้นด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามีการอัปเดต skin ใหม่ด้วยนะครับ อย่างที่เราได้เห็นปันไปนะครับ Imposter มีการใช้ท่า skin พิเศษ อย่างเช่นการยิงเลเซอร์ออกจากดวงตาด้วยนั่นเองนะครับ ก็มีอีกหลายอย่างที่เราจะได้เล่นกันใน Among Us The Airship นั่นเอง ซึ่งจะเป็นฉากใหม่ที่จะให้เราได้เล่นกันในช่วงปี 2021 นี้นั่นเองนะครับผมยังไงก็เป็นการอัปเดตแบบฟรีนะครับไม่ต้องเสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับนอกจาก skin นะครับอาจจะมีการเพิ่มราคาเข้ามานั่นเองนะฮะนี่ก็เป็นการอัปเดตสั้นๆของเกม Among Us The Airship นะครับที่มีการประกาศออกมาแล้วก็มีการเปิดตัว trailer ครั้งแรกนั่นเองนะครับผมถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ